วัสดีจ้า FC ที่อยู่ทางเมืองไทยแล้วก็ในต่างแดนเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็บรรยากาศข้างนอกจ้ะพี่น้อง ยายจิ๋วสิให้เบิ่ง บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะ มื้อนี้ยายจิ๋วซักผ้าเนาะ ก็เลยบ่ได้ออกข้างนอกจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ออกเลาะทางไหนจ้ะ นั่งเฝ้าผ้า ย้านฝนตกฮำจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋วสิมาเว้าสู่ฟังเนาะว่า ปัญหาชีวิตคู่น่ะมีบ่เนาะ เฮามาใช้ชีวิตคู่อยู่กับสามีฝรั่งนี่ มีปัญหาอิหยังกันบ่เนาะจ้ะ ยายจิ๋วมาอยู่ใหม่ๆนี่ปัญหาหลายหลายจ้ะพี่น้อง หลายย้อนหยังว่าติ แต่ก่อนเนาะ ก็ไปเยี่ยมยายจิ๋วอยู่เมืองไทยก็ไปชั่วคราวเนาะจ้ะ บ่ได้มีปัญหาอิหยังกันจ้ะ พอได้มาใช้ชีวิตอยู่นำกันซุมื้อซุมื้อจ้ะพี่น้อง ปัญหาก็เกิดจ้ะ มาอยู่ใหม่ๆนี่ปีแรกพี่น้องจ๋า เป็นปีที่สำหรับการปรับตัวอย่างหนักจ้ะ ต่างคนก็ต่างเคยใช้ชีวิตอยู่ผู้เดียวเนาะ บัดนี้พอมื้อหนึ่งได้มาใช้ชีวิตร่วมกันนี่ ต้องอยู่นำกันซุมื้อ 24 ชั่วโมงจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง ปัญหาหลายหลายจ้ะ เว้าจากประสบการณ์ของตัวเองเนาะจ้ะ ปัญหาของยายจิ๋วนี่หลักๆเลยก็คือสิ่งแรกเลยสำคัญที่สุดก็คือเรื่องการสื่อสารจ้ะ ภาษายายจิ๋วนี่ก็บ่เก่งเนาะ ภาษาอังกฤษยายจิ๋วก็บ่เก่งจ้ะ พอมาอยู่กับคุณสามี คุณสามีเพิ่นก็บ่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักเนาะ ในชีวิตประจำวันเพิ่น เพิ่นบ่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักจ้ะ ส่วนมากลูกค้าเพิ่นก็สิเป็นลูกค้าทางเยอรมัน เพิ่นก็สิเว้าภาษาเยอรมันเป็นส่วนใหญ่จ้ะ ไปอยู่พู้นก็หลายปีอยู่จ้ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยสิเก่งภาษาเยอรมันเนาะ แล้วเพิ่นก็ใช้ภาษานอร์เวย์จ้ะ เวลาเพิ่นคุยกับลูกค้ากับหมู่กับหยังเพิ่นอยู่นอร์เวย์ เพิ่นก็สิใช้ภาษานอร์เวย์จ้ะ แต่ว่าภาษาอังกฤษถามว่าเพิ่นเก่งบ่ เพิ่นก็บ่ได้เก่งดอกจ้ะพี่น้อง แต่ก็ไคกว่ายายจิ๋วอยู่เนาะจ้ะ บัดนี้พอไปอยู่นำกันแล้วสื่อสารกันบ่เข้าใจจ้ะ เว้ากันไปคนละทาง เพิ่นเว้าอย่างหนึ่ง ยายจิ๋วก็เข้าใจไปอีกอย่างหนึ่งจ้ะ เวลาเพิ่นเว้ายายจิ๋วก็เข้าใจเพิ่นผิด ฟังเพิ่นบ่เข้าใจก็คิดไปเองว่ามันควรสิหมายความว่าจั่งซี้ ก็คิดไปในมุมมองของเจ้าของจ้ะ บัดนี้ก็สื่อสารกันผิด เว้ากันบ่รู้เรื่อง มีปัญหากันจ้ะ ได้ทะเลาะกันอยู่หลายรอบย้อนคำว่าบ่เข้าใจนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าสามียายจิ๋วน่ะเนาะ เพิ่นก็สิแบบว่าเพิ่นบ่ปล่อยผ่านเนาะ เวลามีปัญหากันเพิ่นก็สิว่ามานั่งคุยกันว่า ปัญหาเรื่องนี้มันเกิดจากอิหยัง มันเกิดจากความบ่เข้าใจบ่ หรือเกิดจากหยัง ถ้าบ่เข้าใจ เฮาสิแก้จั่งใด เพิ่นก็ต้องบอก เพิ่นก็บอกยายจิ๋วว่า ถ้ายายจิ๋วเว้าไป เพิ่นบ่เข้าใจ เพิ่นก็สิถามซ้ำ ให้ยายจิ๋วอธิบายที่มันแตกต่าง บ่แม่นเว้าคำเดิมๆ บ่กะซั้นมันก็สิบ่สามารถสิเข้าใจกันได้ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ แล้วเวลาเพิ่นเว้ามาแล้วยายจิ๋วบ่เข้าใจ ก็ให้บอกเพิ่นว่าบ่เข้าใจ เพิ่นสิอธิบายจนกว่าสิเข้าใจ เพิ่นว่าจั่งซี้ มันจั่งสิบ่ได้มีปัญหากันอีก เพิ่นว่า อันนี้ก็คือปัญหาเรื่องการสื่อสารเนาะ เรื่องภาษาบ่เข้าใจกันจ้ะ แล้วปัญหาที่สอง ก็สิเป็นปัญหาเรื่องเอาความคิดของตัวเองเป็นหลักจ้ะ ต่างคนต่างอยู่ผู้เดียวมาเนาะ บัดนี้เพิ่นก็สิคิดว่าเพิ่นถูก ถูกต้องเสมอล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างความคิดเพิ่นต้องถูกต้องเสมอ แล้วเพิ่นก็สิบ่ค่อยรับฟังความคิดของเราจั่งซี้นะจ้ะ เพิ่นก็สิมองว่าเราบ่มีประสบการณ์ เราบ่มีความรู้ส่ำเพิ่นจั่งซี้นะ เพิ่นก็สิคิดจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็สิบ่ค่อยรับฟังเราจั่งซี้นะจ้ะ มันก็เลยเป็นต่างคนก็ต่างเอาความคิดเจ้าของเป็นหลัก ฮูไผฮูมันล่ะจ้ะพี่น้อง ภาษาบ้านเราเนาะ ฮูไผฮูมัน ไผก็ว่าผู้ใดคัก ผู้ใดก็ว่าเจ้าของถูกจั่งซี้นะจ้ะ มันก็เป็นปัญหากันอีก มันบ่รับฟังกันจ้ะพี่น้อง เว้าง่ายๆ คือมันบ่รับฟังกัน ก็เลยมาคุยกันว่าบ่ได้เดะ ต่างคนก็ต่างสิเอาความคิดเจ้าของเป็นหลัก มันบ่ได้ ในเมื่อเรามาอยู่นำกัน มันต้องปรับเข้าใส่กัน คุณปรับลงมาหาฉัน ฉันปรับขึ้นหาคุณ บ่คันซั้นไปกันบ่ได้จ้ะพี่น้อง ปัญหาเกิดขึ้นหลายหลายครั้งจ้ะ ปีแรกน่ะมีปัญหาหลายเกี่ยวกับเรื่องความคิดนี่ล่ะจ้ะ แตกต่างทางด้านความคิดน่ะเนาะ บัดนี้ก็บ่ค่อยยอมกันจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งจ้ะ แล้วปัญหาเรื่องการกิน เรื่องอาหาร เรื่องความแตกต่าง เรื่องหยังนี่สิบ่เป็นปัญหาจ้ะ เพราะว่าคุณสามีกินอาหารไทยนำยายจิ๋วได้ กินอาหารอีสานก็ได้จ้ะพี่น้อง ยายจิ๋วพากินซุปบักเขือ กินซุปหน่อไม้ กินอิหยังอาหารอีสานนี่เพิ่นก็กินจ้ะพี่น้อง ใส่ปลาลงปลาร้า ส้มตำนี่กินจ้ะ กินนำได้ บ่ได้มีปัญหาหยังจ้ะพี่น้อง ยายจิ๋วก็บ่ได้แบ่งแยกเนาะว่าต้องอาหารเพิ่นอาหารเรา บ่ได้แบ่งแยกจ้ะ เฮ็ดหยังขึ้นกินนำกันเบิดเนาะ แล้วก็การใช้ชีวิตคู่ของยายจิ๋วนี่เนาะ ยายจิ๋วสิบ่เคยถามเรื่องอดีตที่ผ่านมาเนาะจ้ะ ยายจิ๋วก็บ่ได้อยากรู้เรื่องอดีตของเพิ่นเนาะ ยายจิ๋วก็สิบ่ถามจ้ะพี่น้อง เพราะว่าทุกคนก็มีอดีตคือกันล่ะจ้ะพี่น้อง บ่ว่าเพิ่นบ่ว่าโตเนาะ ทุกคนก็มีอดีต ถ้าเราไปเว้าเรื่องอดีต ซึ่งมันผ่านมาแล้ว มันแก้ไขบ่ได้ แฮ่งเว้าก็แฮ่งรื้อฟื้น แล้วก็สิเฮ็ดให้เกิดปัญหากันจ้ะ พวกยายจิ๋วก็ตกลงกันแต่แรกแล้วว่าสิบ่เว้าเรื่องที่ผ่านมาจ้ะ อิหยังมันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป สิบ่รื้อฟื้นขึ้นมาแล้วสิบ่เว้าถึงให้มันเกิดปัญหาจ้ะ แล้วก็ปัญหาเรื่องเงินเนาะจ้ะ ปัญหาเรื่องเงินที่ยายจิ๋วมาอยู่กับคุณสามีนี่ ยายจิ๋วนี่บ่เคยถามเรื่องเงินเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง ยายจิ๋วบ่เคยถามว่า คุณหาได้จักบาท ปีนี้เราหาเงินนำกันนี่เราได้จักบาท เป็นรายได้จักบาท เป็นรายจ่ายจักบาท เหลือเก็บจักบาท กินแต่ละเดือน กินแต่ละปีนำกันนี่เบิดจักบาท ยายจิ๋วบ่เคยถามจ้ะ บ่เคยถาม ให้เพิ่นจัดการเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องเงินสามีเป็นคนจัดการเบิดซุอย่างจ้ะ แต่เพิ่นก็ซื้อให้กินให้อยาก บ่ให้อดให้อยากจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ให้เรามากเท่านั้นล่ะ นี่ล่ะคือปัญหาว่า เราใช้เงินนำเพิ่นนี่มันก็คือว่าล่ะเนาะพี่น้อง มันก็บ่ได้ใช้อิ่ม บ่ได้คือเราหาเองจั่งซี้นะ ยายจิ๋วนั่นเคยเฮ็ดงานเอง มีเงินเดือนเป็นของตัวเอง เคยใช้จ่าย เคยทุกสิ่งทุกอย่างจัดการเงินด้วยตัวเองจ้ะ บ่เคยได้มีผู้ใดมาจัดการให้เนาะ บัดนี้มันก็เลยเป็นอิหยังที่ว่า ถามว่าดีบ่ มันก็ดีสำหรับเรา คือเราบ่ได้ลำบากดอกพี่น้อง สำหรับตัวยายจิ๋วเองนะ บ่ได้ลำบากเรื่องเงินเรื่องหยัง ยายจิ๋วบ่ได้ลำบากจ้ะ เพราะว่ายายจิ๋วก็คิดว่าที่ยายจิ๋วอยู่ผู้เดียวยายจิ๋วก็ใช้ประมาณนี้ล่ะ บ่ได้มากบ่ได้มายไปกว่านี้จั่งซี้นะ ยายจิ๋วก็คิดว่า เออ มันก็บ่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอิหยังมากจั่งซี้นะจ้ะ แต่ว่ามันบ่ ถ้าเป็นบ้านเราเนาะ ก็คือว่าถ้าเป็นภาษาบ้านบ้านเราก็สิว่ามันใช้เงินบ่อิ่มเนาะพี่น้องจ๋า คือจั่งแบบว่าเราอยากให้พี่ให้น้องทางบ้านทางเรือนเรานี่ตามที่เราอยากให้นี่ มันให้บ่ได้ ให้บ่ได้หลาย ให้บ่ได้เต็มที่จ้ะ เพราะว่าเราบ่ได้หาเองเนาะ เราบ่ได้เป็นคนหาเอง เราบ่ได้มีเงินเดือนเป็นของตัวเอง หั้นล่ะจ้ะ แต่ว่ายายจิ๋วก็เพิ่งมาเริ่มคือว่าล่ะ โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสเนาะ ถ้าเป็นไปได้ในอนาคตข้างหน้า ยายจิ๋วก็ต้องเฮ็ดต้องหาล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าปัญหายายจิ๋วก็คือว่า สามียายจิ๋วนี่บ่ให้ยายจิ๋วออกไปเฮ็ดงานข้างนอกจ้ะพี่น้อง เพิ่นนั่นเว้าตั้งแต่แรกแล้ว ตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วว่า ถ้าแต่งงานมาแล้ว มาอยู่นำกันแล้ว เพิ่นสิบ่ให้ยายจิ๋วออกไปหาเฮ็ดงานข้างนอกจ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นน่ะหาได้ เลี้ยงได้ แล้วเพิ่นก็ว่าหน้าที่หาเงินเข้าบ้านบ่แม่นหน้าที่ยายจิ๋วจ้ะ เป็นหน้าที่ของเพิ่น ยายจิ๋วบ่ต้องมานั่งคิดว่าต้องไปหาเงินข้างนอก เพิ่นบ่ได้ให้ยายจิ๋วออกไปหาจ้ะ แต่ว่าก็เป็นปัญหา ปัญหาชีวิตสำหรับยายจิ๋วก็คือว่า เราเคยหาด้วยตัวเราเองเนาะ เราเคยหาได้เอง เราก็อยากหาเป็นของเราเองจ้ะ เราบ่ได้อยากนั่งรอขอเงินเขาใช้ เราบ่ได้อยากนั่งรอให้เขาหยิบยื่นให้ ซึ่งมันก็บ่ได้อิ่มคือเราหาเองจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะก็เป็นปัญหายายจิ๋วว่ายายจิ๋วนั่นอยากออกไปหาเฮ็ดงานข้างนอกจ้ะ ยายจิ๋วก็ใช้ความพยายามเว้ากับเพิ่นหลายรอบอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้น่ะเพิ่นบ่ยอม เพราะว่าหยัง เพราะว่าเพิ่นก็มีธุรกิจอยู่นอร์เวย์เนาะจ้ะพี่น้อง ยายจิ๋วก็เฮ็ดงานนำกันจ้ะ เฮ็ดงานของเพิ่นเองอยู่บ้าน บ่ได้ออกไปหางานข้างนอกจ้ะ แต่ว่าอนาคตถ้าแม่นเพิ่นนั้นเซาเฮ็ดงานตอนนั้นแล้ว เพิ่นอยู่วัยเกษียณแล้ว ยายจิ๋วก็อยากเฮ็ดงานจ้ะ ยายจิ๋วบ่อยากมานั่งอยู่บ้านซื่อๆ บ่มีงานทำ ยายจิ๋วก็อยากไปมีสังคมข้างนอกเนาะพี่น้องจ๋า คนเราออกไปเฮ็ดงานเราก็มีเพื่อนร่วมงาน มีหยังได้พบปะ มันก็บ่เหงาจ้ะพี่น้อง อีกอย่างเราก็หารายได้ของเราเองได้เนาะ เราบ่ต้องรอเงิน บ่ต้องพึ่งพาเขาทุกสิ่งทุกอย่างน่ะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยายจิ๋วตั้งใจแล้วก็สิเว้ากับเพิ่นจ้ะ สิพยายามเว้ากับเพิ่นให้เพิ่นเข้าใจเนาะจ้ะว่า ยายจิ๋วก็อยากออกไปหาเองจ้ะ ยายจิ๋วก็คิดว่าก็คงสิบ่ยากจ้ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเราบ่ได้มีการมีงานอยู่นอร์เวย์แล้วเนาะจ้ะ ถ้าเราย้ายมาอยู่นี่แล้วมันก็คงสิบ่มีปัญหาอิหยังล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันก็บ่ได้ไปเฮ็ดทุกมื้อ บ่ได้ไปเฮ็ดอยู่เบิดมื้อจั่งซี้นะจ้ะ เพราะว่าการเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่แถวนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นรายชั่วโมงจ้ะพี่น้อง เราเฮ็ดหลายเราก็ได้หลาย บ่แม่นว่าเราสิไปเฮ็ดอยู่เบิดมื้อเบิดวันคืออยู่เมืองไทยเราจั่งซี้จ้ะ ก็คิดว่ามันคงสิบ่มีปัญหาเรื่องการขอไปเฮ็ดงานข้างนอกล่ะจ้ะพี่น้อง ปัญหาเรื่องลูกติด ถามว่ายายจิ๋วมีปัญหาเรื่องลูกติดบ่ คุณสามียายจิ๋วนั่นมีลูกเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็มีลูกอยู่สามคนกับแฟนเก่าเพิ่นล่ะจ้ะ แล้วเพิ่นก็เลิกรากันมาหลายปีแล้วพี่น้องจ๋า สิเข้า 20 ปีแล้วจ้ะ หรือแม่น 20 แล้วบ่นี่ ประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็มีลูกเนาะ มีลูกอยู่สามคน ลูกสาวสองคน ลูกชายผู้หนึ่ง ลูกสาวคนใหญ่ก็เฮ็ดงานเฮ็ดการดีจ้ะ หน้าที่การงานเพิ่นก็สูงส่งพู้นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า เงินเดือนเพิ่นก็บ่น้อยจ้ะ เฮ็ดอยู่เยอรมันเนาะ ก็บ่ได้ยุ่งได้เกี่ยวกับพ่อปานใดดอกจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็คือว่าล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็มีครอบครัวไปแล้วเนาะ ก็บ่ได้ค่อยยุ่งเกี่ยวกัน สำหรับลูกสาวใหญ่ยายจิ๋วก็บ่เคยเจอเพิ่นเนาะจ้ะ บ่เคยเจอ บ่เคยคุย บ่เคยได้พบปะกันเลยจ้ะ บ่เคยจ้ะ บ่เคยได้สื่อสาร บ่เคยได้เห็นหน้ากันจ้ะ สำหรับลูกสาวคนเล็กเพิ่นเนาะ เพิ่นก็อยู่เยอรมันจ้ะ อันนี้ก็เคยเจอกันจ้ะ ยายจิ๋วเคยไปเยอรมันแล้วก็ไปเยี่ยมเพิ่นเนาะครั้งหนึ่ง แล้วปีนี้เพิ่นก็ช่วงประมาณกลางปีเพิ่นก็มาเยี่ยมพ่อเพิ่นอยู่นอร์เวย์จ้ะ ก็ได้มาอยู่นำกันประมาณเกือบเดือนจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็บ่ทันมีครอบครัวจ้ะ เพิ่นอายุน้อยกว่ายายจิ๋วอยู่หลายปีอยู่จ้ะพี่น้อง บ่ได้มีปัญหาหยังกันจ้ะ คุยกันได้ปกติทั่วไป สื่อสารได้ปกติ โทรหากันได้ปกติจ้ะ บ่มีปัญหาเนาะจ้ะ แล้วสำหรับลูกชาย เพิ่นมีลูกชายผู้หนึ่งเนาะ ลูกชายคนกลาง แต่ก่อนเพิ่นก็มาอยู่กับพ่อล่ะจ้ะพี่น้อง มาอยู่กับพ่ออยู่นอร์เวย์เนาะ แล้วพอเริ่มมีครอบครัว เพิ่นก็เลยย้ายออกจ้ะ เพิ่นก็ออกไปอยู่กับครอบครัวเพิ่นข้างนอกเนาะ เพิ่นมีครอบครัวอยู่แล้วจ้ะ ไอ้ลูกชายคนกลางน่ะ เพิ่นมีครอบครัวแล้วเนาะจ้ะ แต่ว่าตอนนี้น่ะเพิ่นมาอยู่นอร์เวย์กับพ่อจ้ะ มาอยู่นอร์เวย์ เพราะว่าลูกก็ต้องเข้าโรงเรียนต้องหยังแล้วเนาะ เพิ่นก็เลยต้องมาปักหลักปักฐานอยู่นอร์เวย์ล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นน่ะมาขออยู่กับพ่อชั่วคราวจ้ะ เพราะว่าเพิ่นก็กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะ กำลังสิหาซื้อบ้านซื้อเรือนล่ะจ้ะ ช่วงนี้ก็เลยมาขอพักชั่วคราวอยู่นำพ่อก่อนจ้ะ อยู่นอร์เวย์ ก็อยู่นำกันล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอยู่คนละหลังเนาะ พ่อเพิ่นก็อยู่อีกหลังหนึ่ง ก็ใกล้ๆกันข้างกันล่ะจ้ะพี่น้อง ตื่นเช้ามาเห็นหน้ากันซุมื้อจ้ะ เปิดประตูออกมาก็เห็นหน้ากันล่ะจ้ะ ก็บ่ได้มีปัญหาอิหยังจ้ะ ยายจิ๋วกับลูกชายเพิ่นก็บ่ได้มีปัญหาอิหยังเนาะจ้ะ เพิ่นก็ดีอยู่พี่น้องจ๋า เพิ่นก็พากันดีอยู่ ครอบครัวเพิ่นนั่น เพิ่นก็บ่ได้รังเกียจอิหยังยายจิ๋วเนาะจ้ะ คุยกันได้จ้ะ บ่ได้มีปัญหาหยัง ยายจิ๋วก็พอได้ม่วนนำลูกเพิ่นเด้อจ้ะ ลูกชายเพิ่นนั่น เพิ่นมีลูกเนาะ เพิ่นมีลูก ลูกตอนนี้สามคน ผู้ที่สี่ก็ยังเพิ่งคลอดได้ 2-3 เดือนนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ยายจิ๋วก็มีหลานจ้ะ เป็นหลานมาเล่นนำเนาะ ก็เฮ็ดให้ยายจิ๋วบ่เหงาเลยจ้ะพี่น้อง เลิกเรียนมาเพิ่นก็พากันมาเล่น วันหยุดเพิ่นก็พากันมาเล่นนำยายจิ๋ว มาสอนยายจิ๋วเว้าภาษาเยอรมัน ก็พอได้หัวล่ะจ้ะพี่น้อง มีเด็กน้อยเนาะ มันก็บ่เหงาจ้ะ ถามว่ามีปัญหากับลูกติดบ่ บ่มีปัญหาเด้อจ้ะ สำหรับยายจิ๋วนี่บ่ได้มีปัญหากับลูกติดจ้ะ ถ้าเวลามีปัญหากับสามีเนาะจ้ะ ยายจิ๋วก็สิมองว่าข้อดีกับข้อเสียนี่อันใดหลายกว่ากัน ถ้าข้อดีหลายกว่าข้อเสีย เราก็มองข้ามปัญหานั้นไปจ้ะพี่น้อง อย่าเอามาให้มันเป็นปัญหาของชีวิตเราเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าข้อเสียหลายกว่าข้อดี เราก็ต้องมานั่งคุยกันแล้วว่าข้อเสียนี่ปรับได้บ่ ปรับได้หรือบ่ได้ ถ้าปรับบ่ได้มันก็อยู่นำกันบ่ได้จ้ะพี่น้อง หั้นล่ะจ้ะ นี่ล่ะก็คือหลักการใช้ชีวิตคู่ของยายจิ๋วเนาะจ้ะ เวลามีปัญหา ให้มองถึงข้อดีจ้ะพี่น้อง เอามาเปรียบเทียบกันข้อดีกับข้อเสีย ถ้าข้อดีหลายกว่าข้อเสียก็ให้เรามองข้ามข้อเสียไปจ้ะพี่น้อง ชีวิตเราจั่งสิราบรื่นเนาะพี่น้อง ชีวิตเราจั่งสิมีความสุขจ้ะ หั้นล่ะจ้ะพี่น้อง ยายจิ๋วก็มาเว้าสู่ฟังเนาะว่าปัญหาชีวิตคู่สำหรับคู่ของยายจิ๋วน่ะมันมีอิหยังแหน่เนาะจ้ะ ฝากขอบคุณซุผู้ซุคนเด้อจ้ะที่มาฟังยายจิ๋วเม้ามอยสู่ฟังเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ยายจิ๋วก็บ่มีหมู่เนาะ เอาไว้ยายจิ๋วสิมาเว้าสู่ฟังใหม่จ้ะพี่น้องจ๋า ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า